ว้าว พ่นปุ๊บพองปั๊บขึ้นเป็นเม็ดทรายเลย ค่อนข้างที่จะเป็น ที่น่าพอใจครับ แน่มาแล้วครับผมกันชนนะฮะลายเอกนะครับ สั่งมานำเข้ามาจากน่าจะมาเลเซียนะครับ เขาระเบิดรถนะฮะก็เลย เอาอะไรมาที่นี่ครับ มันเป็นสภาพมือสองนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำสีกันใหม่ นี่ก็ห่อมาอย่างดีนะครับ คิดว่าน่าจะสวยอยู่เดี๋ยวเราลองแกะดูนะฮะ สภาพฮะมือสองนะครับผม เป็น กันชนเดิม เดี๋ยวเราจะต้องมีการทำสีเกิดขึ้นแหละ ดูทรงละ ยับมาอยู่ประมาณหนึ่ง เขาห่อมาดีนั้น อันนี้ก็เป็นสภาพของที่เราได้มานะครับ มันเป็นของเก่าอะฮะ <coughs> อันนี้มีการ เจียมานะครับผม อันนี้ผิดรูปเล็กน้อย มันอาจไม่ผิดก็ได้ มันอาจจะเป็นกระเดิดกระเดิดนี้ก็ได้แต่เนี้ย มันน่าจะ สนิมกินอ่ะ เขาก็เลย เจียออกมา เพราะของจริงมันน่าจะ เป็นหูประมาณนี้ อันนี้ก็เริ่มมีสนิมขึ้นที่นี่นะ แล้วเมื่อกี้ผมลองเอียงๆดูมันมีเสียงน้ำอยู่ข้างใน เดี๋ยวผมจะต้องเจาะรูใต้เนี่ย เพื่อที่จะเดนน้ำออก อันนี้ผมเจาะรูด้านล่างนะครับ เพราะว่ามันได้ยินเสียงน้ำอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ น้ำออกมาเต็มเลยครับ ไม่ใช่น้อยครับ Fitting ครับ ทดสอบนิดนึงครับ อันนี้ก็มีจุดที่เป็นสนิมหนักๆอยู่นะครับ หลายจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะมีรั่วด้วยนะครับ เพราะว่า น้ำมันอยู่ข้างใน เต็มเลยครับ แต่ว่าผมยังหารูไม่เจอ แต่ตอนนี้ผมเจาะรูระบายข้างล่างไปแล้ว เดี๋ยวว่าจะ เอาน้ำยาลอกสีมาใช้ อันนี้ก็ลอง fitting ตำแหน่งสปอตไลท์นะครับ ก็ดุอยู่นะ อันนี้เราก็ลงน้ำยาลอกสีนะครับผมตัวเดิมเลยตัวที่ใช้กับกระทะนะเราจะลอกสีออกให้หมดเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้มีรถตู้นะครับแต่วันนี้ผมสั่งของมานะครับนี่เป็นกันชนมือสองนะครับจากมาเลเซีย <coughs> เมื่อวานเนี่ยผมเอา น้ำยาลอกสีอะ ทาไว้หมดเลยเพื่อให้แบบสีมันออกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าตอนนี้มันเป็นยังไง สภาพตอนนี้มันก็ยับเยินนะครับเพราะว่า ทาน้ำยาลอกไว้มันก็จะพุพองประมาณนี้ครับ สภาพมาก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับแค่ว่าไม่หัก อันนี้มันจะมีพวกที่เป็นสนิมที่เป็นก้อนๆนะครับเมื่อกี้ผมลองเอา กระดาษทรายปั่นๆไปมันก็เหมือนจะออกเนี่ยไอ้พวกที่เป็นก้อนเนี่ย ปะทุอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองเอา เนี่ยพวกที่เป็นก้อนๆผมจะลองเอาไอ้ตัวกระดาษหัวทรายมาปั่นดูครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องขัดด้วยลูกหมูกระดาษทรายนะครับ ขออนุญาตขัดก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ขัดกันไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะฮะนี่ครึ่งบนตรงโซนกลางนี่ขาวไปแล้วนะฮะ กำลังเริ่มโซนนี้นะครับผมอันนี้ก็คือ ขัด ไปแล้วนะครับสนิมกระจายนะครับ แล้วก็ใช้ กระดาษทรายหยาบๆเนี่ยนะฮะ ลูบๆมันอีกสักทีหนึ่งนะครับ อันนี้ยังขัดไม่เรียบร้อยนะครับ ดีก็พักเครื่องไปด้วยนะครับเดี๋ยวเครื่องเจ๊ง นี้เราก็ขัดมาได้ประมาณ 50% แล้วนะ ก็มีแววอยู่ครับมีแววว่าจะเหนื่อย
Yeah.
ตอนนี้ผมก็ขัดกันชนนะครับเสร็จแล้วนะครับผมโดยภาพรวมผมก็เอาประมาณ 80-90% นี่ก็โอเคแล้วมันยังแบบไม่ได้ถึงกับเนื้อ 100% นะเพราะว่าหินเจียมจะไหม้แล้วก็เวลาเราก็น้อยด้วยนะครับมาดูผลงานกันดีกว่านะครับผลงานการขัดนะครับก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายนะครับแค่เปิดผิวนะครับเพราะว่ามันมีสนิมเยอะเปิดให้มันพอเห็น แล้วก็พอเราขัดเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ กระดาษทรายเนี่ยนะครับหยาบๆนะครับ ถูๆมัน ถูๆมันอีกนะครับเท่าที่จะทำได้ครับสวยเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนนี้ยังมีงานหินอีกคือเจ้าแป้นนี้นะครับอย่างเคอะ มาเจอกันอีกแล้วนะครับจากคราวก่อนนะครับที่ผมได้กันชนนะครับมือสองของ LITEACE นะฮะตัวนี้มาจาก ซากรถนะฮะแล้วผมก็ได้ทำการขัดเปิดสีเก่าออกให้หมดเลยนะและนี่คือ วันก่อนนี้ผมมา พ่นสีรองพื้นกันสนิมเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปดูกัน ลักษณะก็เป็นอย่างนี้นะฮะพอดีรองพื้นเอาไว้ แบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็รองพื้นไว้2ชั้นนะครับเป็นรองพื้น ไพรเมอร์สีเทานะครับกับสีแดงสีน้ำตาลแดง ผิวมันก็ไม่ได้เนียนอะไรมากนะครับ มันเป็นของเก่ามาแล้วก็มีสนิมหนาอยู่เหมือนกัน นี่ก็ขัดพอท้วมๆฮะ เขาพอใช้งานได้ เดี๋ยวเราจะต้องรองพื้นด้วยสีดำก่อนนะครับ พื้นผิวมันค่อนข้างใหญ่นะฮะ สีที่เราใช้มันเป็นสีที่ราคาแพงนิดนึงเราก็เลยต้องรองพื้นสีดำก่อนเพื่อให้มันเต็มเร็ว ไปดูกัน วันนี้นะครับสีที่เราใช้นะครับผม ก็ได้แก่สีสเปรย์สีดำ นะครับ แล้วก็ สี นี่เลยสีระเบิด เขาบอกว่าทาพ่นปุ๊บระเบิดปั๊บ จะลักษณะประมาณนี้นะอันนี้ตัวอย่างที่เขาแปะมานะเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงขัดมันไม่ค่อยเลี่ยมเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ระเบิด แต่เขาบอกว่าวิธีการใช้เนี่ยมันจะต้องยังไงเปิดหัวตรงนี้ คว่ำ แล้วก็ กดไอ้ตรงสีแดงๆเนี่ยให้มันดังป๊กแล้วค่อยพ่น ก็เจ๋งดีฮะ เดี๋ยวลองดู ตอนนี้นะครับเราก็พ่น รองพื้นสีดำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้หน้าตาสีดำนะครับ ยังไม่เลี่ยมนะครับยังเป็นแบบ อีลุยฉุยแฉกอยู่นะครับเพราะว่า เรา ทำไม่เรียบร้อยครับ อันนี้เราลงไป2รอบแล้วนะครับผมลงสเปรย์ไป2รอบดำเงารอบหนึ่งดำด้านรอบหนึ่งนะ อันนี้ก็คือรอให้มันแห้ง ก่อนที่เราจะลงสี 2K ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าไอ้เจ้าสี ระเบิดเนี่ยมันทำงานกันยังไงนะ อันนี้ก็จะเป็นสเปรย์ 2K นะฮะที่ผมซื้อมาเป็นยี่ห้อซามูไรนะครับผมเราก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะเขาบอกว่าต้อง อันนี้ ก่อน เปิดนะครับแล้วก็ใส่ ฝานี้ อย่างนี้ เสียบอย่างนี้นะครับผม แล้วก็กดลงไป ที่พื้นจนมีเสียงแกรก เขาก็บอกว่าให้เขย่า2 นาที ถึงจะใช้ได้ เจ้าสี 2K นะครับพอเสร็จแล้วนะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับมันจะมี2หัว หัวด้านเนี้ยเปิดแล้วก็ ใส่สีแดงอย่างเดียวนะครับแล้วก็ปิดออกไปส่วนที่เราใช้คือใช้ด้าน ฝาขาวนะครับด้านบน เดี๋ยวจะลองมาพ่นนะครับ ว้าว รอบแรกเราจะพ่นบางๆก่อนนะ เพื่อให้มันทั่วก่อน พ่นปุ๊บพองปั๊บพอพ่นปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแบบยิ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 บเลยเอาจริงๆลักษณะคล้ายๆกับไอ้น้ำยาลอกสีที่ผมเคยซื้อมาเลย เป็นเม็ดทรายขึ้นมาเลยเนี่ยมาดูกัน นี่เห็นไหม พ่นปุ๊บขึ้นเป็นเม็ดทรายเลย นี่เราพ่นจับหยาบไว้ก่อนนะครับรอบแรก เอาให้ทั่ว ตอนทำนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเมื่อกี้ละอองมันแอบเข้าตาแสบอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ผมใช้ไปยังไม่ถึงครึ่งขวดแล้วมั้งผมว่า เพราะว่ารอบนี้เราพ่นบางมากเพราะว่าเราลองพื้นไปแล้วด้วยไงถ้าไม่อยากให้เปลืองสีอะลองพื้นสีที่ใกล้เคียงก่อนมันจะได้ไม่เปลือง เพราะว่ามันไม่ใช่กระป๋องละ60-70ไง กระป๋องหนึ่งเกือบ300มั้งก็เอาเรื่องอยู่ ลงสัก 2-3 รอบน่าจะสวยอยู่นะ พ่นรอบ2
Yeah.
สวยงามเลย เนี่ยพวกนี้ไม่รู้เดี๋ยวผมจะลองเอากระดาษทรายแต่งนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาพ่นอีกรอบ ดี อย่างกับพ่นทรายนะ ตอนนี้นะครับผมพ่นสเปรย์ทรายไป2รอบแล้วนะฮะและนี่ก็คือผลงานนะครับมันจะมีพวก แผลเล็กน้อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ขัดก่อนที่ผมจะพ่นรอบนี้นะมีแผลเนี่ยพวกสะเก็ด เนี่ยสะเก็ดแผลพวกนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมว่าจะเอากระดาษทราย แต่งนิดนึงจะมีพวกแบบฟองเล็กๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนเดี๋ยวผมจะ แต่งรอบหนึ่ง ภาพรวมนี้ก็ผมว่า happy แล้วนะ ไหนที่มันดูไม่เรียบเราคงจะต้องขัดแต่งนะ เป็นฟองๆไง ตอนนี้นะครับเราก็พ่นน่าจะเป็นที่น่าพอใจแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือรอ ให้แดดทำงานนะครับก็คือรอให้มันแห้งนั่นเองรอแต่เราไปดูผลงาน final นะครับหลังจากที่เมื่อกี้นี้ผมใช้กระดาษทรายขัดไปนิดๆให้แบบ ไอ้พวกเศษดินเศษหินอะไรมันเด้งออกไปนะครับแล้วก็พ่นเกลี่ยทับอีกทีหนึ่งไปดูผลงานกัน เทคนิคนะครับ ยิ่งพ่นห่างมันจะยิ่งทรายละเอียดพ่นใกล้ๆมันก็จะมี อาการพลาดประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นแบบเกล็ดใหญ่หน่อย แต่ไม่ซีเรียสครับ ทีเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันนานเท่าไหร่กว่ามันจะแห้งเพราะว่ามันก็จะ หนึบๆอยู่ตอนนี้ รอบสุดท้าย พ่นห่างจะละเอียด หมดแล้ว สรุปก็คือใช้ทั้งหมด1กระป๋องนะครับ1กระป๋องกับการที่รองพื้นด้วยสีดำก่อนครับ ก็พอแล้ว1กระป๋องกันชน1อันพอตอนนี้ก็รอแห้งอย่างเดียว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการปลุกชีพกันชนเก่านะครับ ด้วยสียิงทรายสำเร็จรูปนะครับผมของ LITEACE CM36 นะก็ส่งมาเป็นการตัดซากนะครับ สภาพมาก็ไม่ได้สวยดีนะครับเป็นสนิม แล้วก็เก่าด้วยครับเราก็มาทำการขัดใหม่ ลงสีรองพื้น2รอบ3รอบนะครับ แล้วก็ลงสี ที่เทียบเท่ากับสีที่เราจะใช้ก็คือสีดำ ผมใช้เป็นดำเงารอบหนึ่งแล้วก็ดำด้านรอบหนึ่งแล้วก็ตบท้ายด้วยสีระเบิด 2K นะ คลิปนี้เราก็คงจบกันเพียงเท่านี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อจะมีกิจกรรมอะไรดีหรือผมไปทำนู่นนี่นั่นอะไรอีกก็จะ โพสต์อยู่ในช่องนี้นะครับ บ๊ายบาย